หัวจะปวดกัมพูชาอ้างพบระเบิด MK-84 ขนาด 1 ตันของไทยตกใส่บ้านเรือนประชาชนเพจดังสวนนั่นมันของสมัยสงครามเวียดนามข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายเฮงรัตนาผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กอ้างว่าพบระเบิด MK-84 ขนาด 1 ตันจากการโจมตีของกองทัพอากาศไทยตกใส่บ้านประชาชนที่กัมพูชาโดยได้ระบุว่าในช่วงเช้าวันที่ 30 กรกฎาคมหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญด้าน CMAC ได้เข้าตอบสนองต่อการร้องเรียนฉุกเฉินจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบหลังจากมีการพบระเบิดที่ตกใส่บ้านของประชาชนโดยระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดทางอากาศชนิด MK-84 ซึ่งมีน้ำหนักรวมประมาณ 1,000 กิโลกรัมและความยาวประมาณ 3.5 เมตรภายในบรรจุวัตถุระเบิดมากกว่า 500 กิโลกรัมถือเป็นหนึ่งในระเบิดขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มระเบิดตระกูล MK ประกอบด้วย MK-81 MK-82 MK-83 และ MK-84 ที่กองทัพอากาศไทยเคยใช้ทิ้งลงในพื้นที่ไม่นานมานี้ทั้งนี้ขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าระเบิดชนิด MK-84 นั้นไม่เคยถูกนำมาใช้มากนักในช่วงสงครามอินโดจีนที่ผ่านมานอกจากนี้สื่อกัมพูชาพนมเปญโพสต์ยังได้นำข้อมูลดังกล่าวไปนำเสนออ้างอิงจากโพสต์ของนายเฮงรัตนาโดยระบุว่าระเบิด MK-84 ถูกโจมตีจาก F-16 หรือกิฟพินของไทยจากนั้นเพจ Army Military Force สำรองได้โพสต์ว่าเรื่องตอแหลและโง่ไม่เกินพวกเขมรจริงๆล่าสุดสื่อหลักของกัมพูชาซึ่งมีคนติดตามมากกว่า1 ล้านเอาภาพขุดพบระเบิดเก่าตกค้างที่สหรัฐทิ้งใส่กองกำลังเวียดนามเหนือและเวียดกงในกัมพูชาสมัยสงครามเวียดนามราวปี 1970 ถึง 1973 ภายใต้ชื่อปฏิบัติการ Freedom Deal ซึ่งอนุมัติโดยประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันมาบิดเบือนและปั่นกระแสว่าเป็นระเบิด MK-84 ขนาด 1 ตันที่ไทยทิ้งใส่กัมพูชาจนมีพวกเขมรโง่ๆเข้าใจว่าเป็นระเบิดของไทยจริงขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ